ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีวัดเก่าแก่ชื่อว่า วัดป่าเจริญธรรม วัดนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าสะพรึงกลัว วัดนี้มีพระภิกษุที่บวชใหม่มักจะอยู่ได้ไม่นาน และสุดท้ายต้องลาไปจำวัดที่อื่นกันหมด สาเหตุที่พระบวชใหม่อยู่ไม่ได้ก็มาจากความเฮี้ยนของผีตายท้องกลมที่อาละวาดไปทั่ว ชาวบ้านเล่ากันว่าผีตายท้องกลมนี้เป็นหญิงสาวที่เสียชีวิตในระหว่างการคลอดลูก เมื่อยังไม่ทันคลอด ลูกในท้องก็ตายไปด้วย ความเจ็บปวดและความคับแค้นใจที่ตายไปโดยไม่ได้เห็นหน้าลูกทำให้ดวงวิญญาณของเธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เธอจึงกลายเป็นผีที่อาฆาตแรง รอคอยการล้างแค้นและความยุติธรรม ทุกคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาว และเสียงทารกที่กรีดร้องออกมาจากในป่า บางคนที่เข้าไปใกล้บริเวณวัดในเวลากลางคืน ก็จะเห็นเงาดำใหญ่เคลื่อนไหวไปมาอย่างรวดเร็ว บางคนถึงกับถูกผีตายท้องกลมปรากฏตัวและไล่ตามจนต้องวิ่งหนีด้วยความกลัว วันหนึ่งมีพระหนุ่มนามว่าพระวิชัยได้เดินทางมาบวชที่วัดป่าเจริญธรรม ท่านเป็นคนมุ่งมั่นและมีจิตใจแข็งแกร่ง ไม่หวั่นเกรงต่อคำเล่าลือใด ๆ เมื่อท่านมาถึงวัดก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าอาวาส และได้บวชเป็นพระในวันนั้นเอง ในคืนแรกหลังการบวชพระวิชัยก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อท่านนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ เสียงร้องไห้ของหญิงสาวก็เริ่มดังขึ้น ท่านพยายามสวดมนต์เพื่อขับไล่ความกลัว แต่เสียงนั้นกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนท่านรู้สึกว่าเหมือนมีใครมากระซิบอยู่ข้างๆหูว่า ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย พระวิชัยตั้งสติและสวดมนต์ให้ดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุคติ แต่ก็ไม่เป็นผล ผีตายท้องกลมกลับปรากฏตัวต่อหน้าท่าน รูปร่างของเธอน่ากลัวจนท่านต้องเบือนหน้าหนี แต่ท่านก็ยังคงสวดมนต์ต่อไปไม่หยุด ผีตายท้องกลมนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหายวับไปในอากาศ วันถัดมา ชาวบ้านทราบเรื่องก็เข้ามาพบพระวิชัยและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง พวกเขาเล่าว่าเคยมีพระหลายองค์ที่พยายามจะช่วยผีตายท้องกลมนี้ แต่ทุกคนล้วนต้องล้มเลิกไปเพราะทนไม่ไหวกับความเฮี้ยนของเธอ พระวิชัยจึงตัดสินใจว่าจะอยู่ที่วัดนี้ต่อไปจนกว่าจะสามารถช่วยเธอได้ หลายเดือนผ่านไปพระวิชัยก็ยังคงเผชิญกับผีตายท้องกลมในทุกคืน แต่ท่านก็ไม่เคยยอมแพ้ ท่านได้ศึกษาคัมภีร์และทำสมาธิอย่างเข้มข้น เพื่อหาวิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานนี้ จนในที่สุดท่านก็พบว่าเพียงการสวดมนต์อาจไม่เพียงพอ ท่านต้องหาวิธีสร้างบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณนี้ด้วย พระวิชัยจึงได้ขอให้ชาวบ้านช่วยกันสร้างสะพานไม้ข้ามลำธารที่อยู่ใกล้ๆวัด เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับผีตายท้องกลม ชาวบ้านต่างก็ยินดีและร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสะพานจนสำเร็จ ในคืนที่สะพานสร้างเสร็จ พระวิชัยก็ได้ทำพิธีสวดมนต์ใหญ่และอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของหญิงสาวนั้น ในคืนนั้นเองพระวิชัยได้เห็นผีตายท้องกลมปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอดูสงบและไม่เจ็บปวดเหมือนเดิม เธอได้ขอบคุณท่านและบอกว่าดวงวิญญาณของเธอและลูกสามารถไปสู่สุคติได้แล้ว จากนั้นเธอก็หายไปในแสงสว่าง ตั้งแต่นั้นมาวัดป่าเจริญธรรมก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง พระภิกษุที่บวชใหม่ก็สามารถอยู่จำวัดได้ โดยไม่มีเหตุการณ์ผีหลอกอีกต่อไป ชาวบ้านต่างก็รู้สึกขอบคุณพระวิชัยที่ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน และทำให้หมู่บ้านกลับมามีความสงบสุขเช่นเดิม